สวัสดีครับวันนี้อยู่ร้าน เอส เอ็ม ที Store นะครับ ช่อง SPKCR CHOCH นะครับ วันนี้นะครับมีลำโพงนะครับมี เอ่อมีเครื่องเสียงนะครับเป็น เอ็กซ์ บี แปดแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนมากที่เห็นขายในตลาดส่วนมากจะเห็นพบ ได้เห็นได้ส่วนมากจะเป็น เอ็กซ์ บี หกหก ครับ หรือว่าตระกูล แอล บี ที วี แปดเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หายากอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เอ็กซ์ บี แปดแปด นะครับ เพราะว่าส่วนมากคนจะนิยม เอ็กซ์ บี หกหก นะครับ เป็นรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ บี แปดแปด นะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบ Pro Logic นะครับ ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับ ระบบ Pro Logic ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมทดสอบเสียงให้ดู ดังครบนะครับ ขวานะครับ แล้วก็ surround ซ้าย center แล้วก็ surround นะครับ rear ดังครบนะครับผม ตัวนี้นะครับบลูทูธอยู่ในโหมด อ่า CD นะครับ บลูทูธอยู่ในโหมด CD นะครับ แล้วก็ตัวนี้วิทยุ
ใหญ่ใบหนา ต้นบ่โทรมนาข้าวเขาแต่กอดี
ใช้งานได้นะครับวิทยุ
เขา ฮวงใหญ่เม็ดเต็มน้ำหนักดี
ใช้งานได้นะครับวิทยุแต่
ทุเรียน
ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ลำไยต้นบ่โทรมติดลูกดก
แต่แค่ไม่ติดสเตอริโอแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับปุ่มปุ่มผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็หน้ากากเครื่องผมล้างถอดล้างหมดยกเซตเลยนะครับ สีฝามันอาจจะมีเป็นด่างๆบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำสีใหม่ เพราะว่าผมว่าสีมันยังดูสวยอยู่นะครับ ก็เลยไม่ทำสีใหม่ แต่แค่จะทำสีฐานด้านล่างนะครับ ก็คือแผงด้านล่าง แล้วก็ทำสีตรงอ่าตรงแผงนะครับ ตรงที่มันจะเป็นบอร์ด power นะครับ แล้วก็ตรงหม้อแปลงนะครับทำสีใหม่ ตัวนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับ ผมทำให้หมดเลยนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ ซื้อไป เพราะว่าผมทำสีให้หมดแล้วนะครับ ภายในโครงเหล็กนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็หน้ากากล้างใหม่หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปุ่มให้หมดเลยนะครับ นี่เปลี่ยนปุ่มเลยนะครับ โซนนี้นะครับ เพราะว่าโซนเทปมันเทปกับซีดีมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ปุ่มอันนี้ปุ่มใหม่นะครับ นี่ลองฟังดู เสียงแน่นมากครับ เปล่านี้ปรับ อี คิว นะครับ ปรับได้ปกติเลยนะครับ ปรับเสียงขึ้นเบสอะไรอย่างนี้ปรับได้หมดเลยนะฮะ นี่ปรับได้หมดเลย ลองเล่นให้ดู อันนี้เป็น surround นะครับ อันนี้เป็น Pro Logic นะครับ เอาไว้ดูหนัง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับ มันจะเป็นคีย์นะครับ คีย์ร้องนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นคาราโอเกะนะครับ เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้จะ ตัดเสียงนะครับ อันนี้ใช้เสียงทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านซ้าย แล้วก็อันนี้ปิดนะครับ ปิดคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบสนะครับ Super Flat แล้วก็เบส low แล้วก็เป็นเบส high นะครับ แล้วก็ Subwoofer Mode ก็จะมีโหมด Music กับโหมด Movie นะครับ โหมด Movie เสียงเบสจะนุ่มๆครับ แล้วก็ Dynamic Bass จะมา บางคนงงนะครับว่า Dynamic Bass เป็นยังไง ก็คือมันจะเป็นกระเดื่องมันนะครับ เวลาเราฟังมุมห้องหรือว่าเราดันลำโพงเข้าไปสุดอ่ะ คือเบสมันจะลงได้ลึก นั่นเขาเรียกว่า Dynamic Bass นะครับ ส่วนตัวถ้าเป็นโหมด Music คือฟังเพลงธรรมดาครับ ตัวนี้เสียงเบสแน่นมากนะครับ ใส่กับตู้ สิบสอง ได้นะครับ ตัวนี้จริงๆ ถ้ามันเป็นคู่มันจริงๆเนี่ย ลำโพงที่มาจากโรงงานจริงมันจะเป็นตู้สูตรของ Sony ครับ เป็นตู้ตระกูล แอล บี ที เป็นตู้ตระกูล วี แปดเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วเป็นตัว แปดเก้าศูนย์ศูนย์ วี แล้วก็ตัว เอ็กซ์ บี หกหก ทรงจะเดียวกันเลยครับ Sony เอส เอส เอ็กซ์ บี หกหก แล้วก็ เอส เอส เอ็กซ์ บี แปดแปด นะครับ ซึ่งทรงมันจะเป็นตู้ปิดด้านหน้านะครับ เป็นตู้สูตรของ Sony นะครับ แต่ไปขับตู้ สิบสอง นิ้วก็ได้ครับ สบายๆเลย เอส ที เค เบอร์แรงนะครับ เอส ที เค น่าจะเป็น สี่สอง สี่สอง สี่สองสามหนึ่ง อะไรนี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกันนะ สี่สองสามหนึ่ง แล้วก็ Mark ทู นะ นี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ลองดูกันนะครับ โอเค ปุ่มเปลี่ยนให้ใหม่นะ ไม่ไม่รวนแน่นอนนะครับ ปรับ อี คิว ปรับอะไรได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบเพลงนะครับ ที่จะเน้นรายละเอียดเสียงนิดนึงนะครับ จะให้ฟังนะครับว่า เสียงมันสุดยอดมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ รายละเอียดเสียงดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเราลองฟังดูนะครับผม ผมไม่ได้เปิดไว้นะฮะ <laughs> โอเคครับ เสียงจะมีจี้ๆบ้างนะครับนิดนึง เพราะว่าเป็นบลูทูธครับ อันนี้โหมดวิดีโอก็สามารถเสียบได้ด้านหลังนะครับ เสียบคอมเสียบอะไร ซึ่งบลูทูธอยู่ในโหมด ซี ดี
ที่เธอเอ่ยหนึ่งคำเพื่อลาฉัน ที่เธอว่าใครคือคนนั้น ที่เธอบอกเรื่องราวที่ตัวเขาทำ
ปรับได้สบายเลย
เธอ อยากให้บอกอะไรเกี่ยวกับฉัน อยากให้บอกอะไรที่ผิดพลั้ง อยากให้บอกอะไรก็ตามแล้วแต่ ฉันก็ยังว่า อยากให้เขารังเกียจ อีกเลย คนสองคน สร้างความรักเกิด และแม้มันจบตรงนี้ ให้จากกันไปด้วยดี ด้วยคนสองคน
จอสเปกตรัมปรับได้สี่ระดับนะครับ เลือกได้เลยครับ
กำลังจะผ่านพ้นสิ่งเก่าๆคือเธอและตัวฉัน สิ่งเก่าๆปล่อยมันยังมีฉันอยู่ ลืมสิ่งใหม่ๆกำลังจะมาถึงสิ่งใหม่ๆคือเธอและตัวเขาสิ่งใหม่ๆก็คงมีฉันอยู่ นั้น เวลาสุดท้าย ขอมีแค่เรา อย่าให้เขามาเกี่ยวอีกเลย เริ่มต้นด้วยคนสองคน สร้างความรักเกิด และแม้มันจบตรงนี้ ให้จากกันไปด้วยดี ด้วยคนสองคน ให้มันปวดร้าวเพราะเราดีกว่า อย่าให้ช้ำเพราะใครคนอื่น เริ่มที่เราจบที่เรา ได้ไหม เริ่มต้นด้วยคนสองคน สร้างความรักเกิด
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเพลงเบสหนักๆนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ มีจี้หนึ่งนะครับ เป็นบลูทูธนะครับ เป็นธรรมดา นะครับผม เดี๋ยวเราลองฟังเพลงเบสหนักๆดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราลองให้นะครับ เพราะว่า แต่ตัวนี้รับรองซื้อไปไม่ผิดหวังครับ เสียงมันโอเคเลย เอ ที เค เบอร์ก็ใช้ได้เลยนะ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับวิทยุชื่อนะครับ เอ้ยไม่ใช่บลูทูธนะครับ ชื่อ วี เอช เอ็ม สาม วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ นะครับ อยู่ในโหมด CD นะครับ เอ่อตัวนี้นะครับราคาก็ผมขาย สองพัน นะครับ แต่ค่าส่งก็ต้องบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่ง Nim Express ไม่มีปัญหาไม่เจอปัญหาแน่นอนครับ ไม่มีปลายทางนะครับ โอนพร้อมส่งเท่านั้นนะครับ ถ้าอยู่ในขอนแก่นเข้ามารับเอาเลยนะครับผมง่ายๆดีนะครับ ไม่ต้องแพ็คด้วยนะครับ หรือจะให้ส่งก็ได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ น้องผมขายจริงส่งจริงแน่นอนครับ โอเคครับ มีมาที่นี่กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ